กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยครับผมก็วันนี้มาอยู่กับผมโนหนึ่งแห่งการตีตุ่นกันอีกแล้วครับผมก็ วันนี้ฮะเรียกว่ามีอะไรเป็นพิเศษพิโสอืมสำหรับการตีวันนี้เนี่ยบอกเลยว่าไม่ธรรมดาแน่นอนครับหากพร้อมแล้วก็ ไปรับชมกันดีกว่าฮะ ก็วันนี้ทุนเนี่ยราวๆเนี่ย ไม่เยอะอืมแต่ก็เยอะอยู่ดีฮะพันเจ็ดนะเออแต่เราจะเล่น ค้อนกันที่เลเวล ห้านะครับผมเรียกว่าเป็นเลเวลที่ต่ำสุดแล้วก็กดนี่ฮะ อันนี้คือการตี auto นะผมบอกคำเดียว เออ เป็นการเลือกตัวนะอ่าเราก็เลือกไปครับผมเราชอบตัวไหน รักตัวไหนฮะ เลือกเบอร์แปดก็ไม่ใช่เดี๋ยว <chuckles> แล้วก็กดปุ่มนั่นไปเลยครับผมแล้วมันก็จะทำการตีให้เราแบบ auto โดยที่เราไม่ต้องทำอะไรเลย เรียกว่าวิธีนี้เนี่ย ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะบวกไหมเออก็มาดูกันไปพร้อมกันเลยครับ คือผมเลือกตัวเป็นตัวที่คูณไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ฮะทำให้แบบ จะ มีช่วงแข็งอืม อ่ะอย่างเช่นตัวนี้ฮะ อาจจะเกินตีเกินตัวไปอ่าก็ไม่เป็นไรครับ ก็ถือว่าเราจะปล่อยมัน จริงๆเราสามารถเลือกเลือกได้เลยนะเออเลือกว่าไม่เอาตัวนี้ก็ได้นะพอนี่นี้ก็เปลี่ยนโยกเป็นตัวอื่นก็ได้ครับอืม แต่มันก็จะคง step การตี auto นะนี่ผมไม่ได้แตะมือเลยเลยนะ เป็นการแบบปล่อยชิวๆอ่ะ อืม วัดวัดไปเลยวัดวัดไปเลยโอ้โหชิว เพราะว่า ตอนนี้เราขาดอีกห้าสิบก็ตามทุนนะ คือผมไม่ได้แบบตีแบบเฮ้ยคลิปนี้ต้องบวกนะผมบอกก่อนว่าตีแบบสนุกสนุกเฉยๆมาตีให้ดูเฉยๆว่าถ้ากด auto แล้วก็เลือกตัว เท่านี้เรียกว่าตัวต่ำอืมตัวต่ำเนี่ยจะไหวไหมเออจะโอเคไหมแต่ถ้าเลือกตัวสูงก็ตึงตึงแน่นอนครับผมบอกเลยว่าตึงแน่นอน อืม มา ตัวต่ำๆที่เราลุ้นๆเลยก็อยากให้มันระเบิดพั่วภายในแบบไม่กี่ทีนะ มา ต้องการตัวใหญ่ๆเท่านั้นครับ อือหือระเบิดห้าสิบ เกินปุยมุ้ย แจ๋วครับแจ๋วครับ ห้าสิบยังดี ยังดีที่ระเบิดฮะ แต่ว่า เรารู้สึกว่าเราจะตีเยอะนะอืมผมบอกเลยว่าตีใช้ตีเยอะมากฮะ โอเคระเบิดครับผมแจ๋วงามงามงาม เสียงผมอาจจะ safe safe นิดนึงเพราะผมขออภัยนะเออเจ็บคอไม่รู้เป็นโควิดเปล่า <laughs> มา หมดแล้วเหรอ มีแค่เนี้ยให้ตายเถอะ ยูบอย นายมัน มีน้อยเกินไป จะหมดเวลาแล้วเพื่อน คงจะไม่ถึงวะท่านผู้ชมเออ แต่ก็ไม่ได้เจ็บหนักอะไรมากนะ เท่าไหร่เองห้าเจ็ด หายไปประมาณสองร้อย เรียกว่าถึงว่า ไม่น่าเกลียดอืมแต่ถ้าได้ผมว่าน่าจะ ได้ได้ชัวร์ๆน่าจะเอ่อ ตุนระเบิดนะอืม ถ้าตีตัวนั้นตี auto ตัวนั้นผมว่าโอกาสได้ค่อนข้างสูงเหมือนกันเออแต่ถ้าเพิ่ม bet นิดนึงก็น่าจะไหวเป็น bet สิบเออแต่ว่าลดตัวที่เราคิดว่าตีแล้วไม่คุ้มอย่างเช่นอ่าตุนแรงงานอืมอาจจะไม่ work อืมต้องเปลี่ยนนะครับผมอ่ะสำหรับวันนี้ลากันไปแต่เพียงเท่านี้แล้วกันมาตีกันขำๆนะครับผมสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ
金钱看齐，墙上写着“秦香莲的三十二岁了，装个当朝，驸马郎的气质王啊，满皇上的回二岁了，装个当朝，金钱看齐，墙上。